ตอนนี้ยังเป็นตอนเช้าอยู่นะคะ ตอนเช้าอยู่ สังเกตดูว่ามีเรือจอดอยู่หลายลำเลย แล้วก็เป็นช่วงที่ น้ำลดเยอะ เป็นช่วงน้ำแห้งเยอะ ในฝั่งนี้น้ำยังขึ้นไม่ถึงเรือ เรือยังออกไม่ได้ เมื่อกี้ที่มีเรือออกไปแล้วก็คือ ลำที่ว่าถอยเรือออกไกลๆนี่ฝั่งนี้ อันนี้ก็น้ำขึ้นถึงแล้ว ก็สามารถออกไปได้ เพราะฉะนั้นลำไหนที่อยาก ออกไปวางอวนเร็วๆ ก็คือต้องถอยเรือไว้ ไกลๆ เพราะว่าน้ำมันลดเยอะ น้ำมันลงเยอะ เมื่อเช้าที่ออกไปหาหอยก็คือ ออกไปไกลมากอะ นี่ให้ดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ด้านหน้านี้มุมด้านหน้านี้ก็คือ เนี่ยที่ดำๆมืดๆอยู่ตรงพุ่มนั้นก็คือเป็นหินสามก้อน นี่ฝั่งนี้ อันนี้ก็คือหินสามก้อนนะคะ นี่ลำนี้ไปไกลแล้ว เดี๋ยวลองซูมกล้องดูนะ นี่ลำนี้ เวลาไปวางอวนเขาจะมีธงเห็นไหมจะมีธงเป็นคู่ เดี๋ยวจะบอกว่าธงเป็นคู่เนี่ย เพื่อที่ว่าเวลาวางอวนไปใช่ไหมมันจะมีสองข้างสองข้างก็คือผูกธงไว้ คนอื่นที่เขาจะวางใกล้ๆเขาก็จะได้ดูว่า อวนเนี้ยมันวางจากฝั่งไหนไปฝั่งไหน ก็สังเกตดูที่ธงเหมือนกัน ธงของแต่ละคนอาจจะสีไม่เหมือนกันหรือว่าบางคนสีเหมือนกันแต่ก็ เขาก็จำได้อาจจะเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม ก็คือเอาไว้จำนะคะ ซันมาซันมานะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่มา กด Subscribe มาเป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณกำลังใจจากทุกคนเลยนะคะ นี่ให้ดูบรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้าเช้ามาก นี่มุมนี้สวยชอบมุมนี้ ชอบต้นมะพร้าวนี่ มุมนี้ต้นมะพร้าวสวย อันนี้คือถ้าเป็นแสงจริงตอนนี้มันจะอ๋อนี่ประมาณนี้ไง นี่ไงได้แล้วอันนี้ก็คือแสงจริง เมื่อกี้เหวี่ยงกล้องขึ้นแล้วมันจะเป็น หน้าจอมืดๆหน่อย นี่พอให้ดูมุมต้นมะพร้าวก็จะเป็นแสงแบบนี้เนาะ แต่ว่าเงามันก็สวยอ่ะนี่ไง อันนี้มันมืด ในกล้องอ่ะมันมืดกว่าของจริงแต่ถ้าของจริงนี่ บรรยากาศตอนนี้ก็คือแสงจะประมาณนี้ นี่ เขาเริ่มไป นี่เขาเริ่มไปวางอวนกันแล้วเห็นไหมเดินลงมา เรือบางลำก็นู่นไปแล้ว และที่เห็นเป็นเหมือนสีขาวๆนั่นนะก็คือ อะไรอะ น้ำมัน อุ้ยเรียกไม่ถูกก็คือเรือกำลังแล่น เรือกำลังเล่นเขากำลังไปวางอวนกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ นี่น้ำกำลังขึ้นอยู่เลย อีกนานกว่าจะถึงเรือ ก็อีกประมาณสักพักหนึ่งเนาะน้ำจะถึงเรือนี่ อันนี้เป็นสมอ นี่เรืออยู่ฝั่งนี้ โน่นเห็นไหม ขอบน้ำที่มันเป็นคลื่นกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ นั่นก็คือต้องอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวต้องเก็บสายสมอก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมค่ะ